สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยนะครับเราจะกลับมาพบกันนะในทุกๆวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเที่ยงครับกับรายการ envi insider by ดอกเตอร์ O และของเพื่อนครับวันนี้อยู่ครบ full team เหมือนเดิมนะครับดอกเตอร์ O ครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์ เพียรมนกุลครับ
ครับผมต้นคุณากร วาณิชย์วิรุฬห์ครับ
ครับผม
ครับเอิร์ธสรณัญช์ชูฉัตรครับ
ครับวันนี้โอต้นเอิร์ธนะครับนะมาแลกเปลี่ยนนะพูดจาเม้าท์มอยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาตินะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็เรื่องความยั่งยืนที่ไม่ว่าจะแตะไปมุมไหนเนี่ยนะครับเราไม่คิดนะครับแล้วก็ไม่ เอ่อสอดแทรกเรื่องราวพวกนี้นะครับเข้าไปในยุคปัจจุบันนี้คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ
อืม
ในวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะเราคุยกันว่าเรามี only one earth นะครับนะก็มันมีโลกอยู่ใบเดียวอะนะครับคงต้องมาร่วมกันดูแลนะครับรักษานะครับแล้วก็ช่วยกันทำสิ่งดีๆนะครับเพื่อ for the next generation เพื่อลูกหลานรุ่นต่อไปของพวกเรานะครับรายการ envi insider ครับก็จะขออนุญาตทำหน้าที่นี้นะครับต่อไปอย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันนะครับนะเราจะส่งเสียง
<laughs>
voicing เรื่องนี้นะต้น and Earth นะครับนะครับถือถือโอกาสเป็นเป็นอีกหนึ่งเสียงอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะใช้รายการพวกเราในการอ้างอิงนะครับในการที่จะส่งต่อนะครับให้กับคนที่ท่านรักนะครับเพราะถ้าท่านรักครอบครัวของท่านท่านรักชุมชนของท่านก็อยากให้ท่านร่วมรักสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนั้นด้วยนะครับเพราะว่านี่คือความยั่งยืนที่แท้จริงนะครับถ้ามีขยะเผาขยะกันอยู่นะครับน้ำเน่าน้ำเสียกันอยู่นะครับหรือแม้กระทั่ง พี เอ็ม สองจุดห้า ยังสูงขนาดนี้เนี่ยคิดว่ามันก็คงไม่น่าจะดีนะสำหรับโลกต่อไปในยุคอนาคตนะครับเอาละฮะเกริ่นมานะครับซะยาวเลยนะครับ Only One Earth ครับสิ่งหนึ่งที่จริงๆแล้ววันนี้พี่อยากคุยกับต้นนะครับคือปฏิเสธไม่ได้ในช่วงประมาณสามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของความขัดแย้งในระดับในระดับโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับในเริ่มต้นเราก็บอกว่าเป็นสงครามรัสเซียยูเครนนะปัจจุบันนี้มันมัน
อืม
beyond เรื่องนั้นไปแล้วนะครับมันมันเป็นเรื่องของของความขัดแย้งมันเป็นเรื่องของของการเอ่อ decoupling อะไรบางอย่างที่มีการแบ่งขั้วอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเลยอยากให้ต้นนะครับลองช่วยแชร์ว่าในมุมมองต้นนะครับจากสถานการณ์ที่ตั้งแต่ช่วงที่ประมาณนะกุมภา จนกระทั่งที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ในมุมมองต้นต้นมองว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง และถ้าต้นมองย้อนกลับมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่อง sustainability ของเราอย่างไรบ้างครับต้น
ครับผมครับผม จริงๆแล้วเรื่องนี้ decoupling เนี่ยก็ ก่อนหน้านี้คำว่า decoupling น่าจะเป็นคำที่จริงๆมันก็โผล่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 เนอะแต่มันเริ่มปรากฏในหัวข้อข่าวสาธารณะทั่วไปเนี่ยในช่วงอย่างที่เมื่อสักครู่พี่โอบอกนี่แหละมาสามเดือนเนี่ยชัดเจน
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีสภาวะอะไรแบบนี้แต่คำคำหนึ่งซึ่งคนมักจะชอบพูดถึงก็คือมันเป็นเรื่องของการ retreat จาก globalization นะ deglobalization นะ
อืม ครับ
คือถ้าเราพูดถึงในประวัติศาสตร์ช่วงที่ไม่ต้องยาวนานนักละกันนะครับตั้งแต่หลังสงครามเย็นสิ้นสุดลงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยโลกก็เหลือเหมือนมหาอำนาจอันเดียวแล้วทุกคนก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นทางนี้แหละมันต้องเป็น
อืม ครับ
ประชาธิปไตยเสรีนิยมทุนนิยมเท่านั้นเพราะอีกทางเลือกหนึ่งก็คือระบอบคอมมิวนิสต์อะไรต่างๆสังคมนิยมเนี่ยมันมันมันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ work นะครับ
ครับ
เมื่อ ประชากรส่วนใหญ่เกือบทั้งโลก มองว่ามันมีเป้าหมายเดียวกัน เส้นทางเพื่อจะบรรลุเป้าหมายนั้นมันก็มุ่งไปทางเดียวกัน
อืม
นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นสิ่งซึ่งเอ่อ มันมันปรากฏมากก็คือ แต่ละหน่วยแต่ละประเทศแต่ละเมืองแต่ละภาคส่วน มันหาจุดที่ตัวเองได้เปรียบ เชิงเปรียบเทียบ ในเชิงต้นทุนและการผลิต นะครับแล้วก็ทำตัวเองให้เป็นฟันเฟืองของทั้งโลกผมใช้คำนี้แล้วกัน
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
โลกทั้งโลกเนี่ยฟังก์ชันในเชิงที่เหมือนกับเป็นเป็นเครื่องจักรกลชุดเดียว นะและใครที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเก่งที่สุดก็เรียกว่ารับจ้างผลิตหรือรับจ้างทำฟังก์ชันนั้นของทั้งโลก นะครับในด้านหนึ่งมันมีประสิทธิภาพต่อขนาดนะครับเป็น
อืม
economic of scale ที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงสามสิบปีเนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบถึงสองพันยี่สิบแล้วกันเอากลมๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าอ่ะจีนกลายมาเป็นโรงงานของโลก ใช่ไหม
อืม
เซินเจิ้นกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเชิงไฮเทค นะ
ครับ
ศูนย์กลางทาง ตะวันออกกลางอย่างดูไบกลายเป็น hub ของของ Service Entertainment หรือว่า Real Estate Development ในตะวันออกกลาง สิ่งเหล่านี้เราเห็นประเทศต่างๆทำตัวเสมือนว่าเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งของระบบทั้งโลก
ครับ
แล้วมันก็พิสูจน์ว่ามันก็
อืม
work เพราะ ต่างคนต่างแข่งขันเพื่อที่จะเป็นจุดที่สามารถผลิตหรือให้บริการหรือให้อะไรต่างๆสินค้าที่มีราคาถูกที่สุด นะครับ
ครับ
พอมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับผมว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือว่า ในตอนแรกๆเนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยหลังสงครามเย็นมันชัดเจนว่าอเมริกา dominate ระบบ ครับแล้วก็มี ยุโรปตะวันตกเป็นบริวารเป็นอะไรต่างๆนานามีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็นพันธมิตรที่ชัดเจนนะครับแต่พอ ใช้ logic ของการเอ่อ globalization ที่เปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถผลิตอะไรได้ดีที่สุดแล้วมัน work ที่สุดเนี่ยมันก็เปิดช่องให้บางประเทศซึ่งสามารถที่จะมีมี
อา
competitiveness ในเชิงการผลิตเนี่ยสามารถที่จะ benefit อย่างมหาศาลจากการแข่งขันนี้ถ้าเขาทำได้ดีที่สุดนะครับแล้วเขาก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับแน่นอนตัวที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือจีนนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ในเรื่องการผลิตต่างๆในในในไอ้สามสิบปีนี้เราเห็นอะไรเราเห็นนโยบายของอเมริกาที่ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรทำ
อืม
NAFTA ทำ Free Trade ทำ เอเปก
ครับ
ทำอะไรก็ได้คือการผลิตเนี่ยไม่ต้องอยู่ในอเมริกาก็ได้ผลิตที่ไหนก็ได้ถูกๆไม่มายนะ
อืม
อืม
แล้วเราก็ไปเคลื่อนไปผลิตอะไรอย่างอื่นแล้วเราก็มีตังค์เยอะๆไปซื้อประเทศที่ผลิตถูกๆนะครับ
อืม อืม
อืม
เพราะจริงแบบนี้มันทำมาแต่มันเปิดโอกาสให้เกิดตัวแสดงที่เป็นผู้ชนะในการแข่งขันบางอย่างอย่างจีนมันเกิดเอ่อมันทำให้เกิดตัวแสดงซึ่งกลายมาเป็นคนที่มีเดิมพันที่อะไรเป็นคนที่มีแต้มต่อเยอะในเรื่องของการเป็นแหล่งพลังงานราคาถูกของทั้งโลกหรือส่วนใหญ่ของโลกอย่างกรณีรัสเซียใช่ไหม
อืม ครับ อืม ครับ อืม รัสเซียครับ
มันทำให้เกิดเนี่ยผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆมันทำให้เกิดผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเซมิคอนดักเตอร์อย่างไต้หวันมันทำให้เกิด
ไต้หวันขึ้นมา
อืม
บริษัทที่เชี่ยวชาญในเรื่องการต่อเรืออย่างมากอย่างเกาหลีใต้อย่างเงี้ยคือมันทำให้เกิด factor แบบนี้แล้วโลกทั้งโลกก็ฟังก์ชันเป็น globalized world
อืม
เป็นระบบเดียวกันนะ
ครับ
โดยที่มีการ dominate ประเด็นความท้าทายมันเริ่มขึ้นเมื่อเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ rising power เนี่ยมองว่าระบอบหรือระเบียบที่มีอเมริกาเป็นคนครอบงำครอบคลุมหรือ dominate เนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยได้ประโยชน์สำหรับตัวเองละแล้วตัวเองเริ่มมีน้ำเสียงมากพอที่จะ
อืม อืม
offer
ครับ
เอ่อเรียกว่าทางเลือกที่สองทางเลือกที่สามให้กับประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นประเทศย่อยๆเนี่ยบนโลก
ครับ
เราเริ่มเห็นอะไรเราเริ่มเห็นการจัดตั้งกลุ่มเศรษฐกิจยูเรเซียที่นำโดยรัสเซียเราเริ่มการเราเริ่มเห็นการจัดตั้งกลุ่มเศรษฐกิจเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีจีนรัสเซียและพวกนี้เป็นขั้วนะเราเริ่มเห็น One Belt One Road
อืม กลุ่ม บ ริกก็เข้มแข็งขึ้นเยอะ
จีน อ่าเราเริ่มเห็น
อืม
อืม
บทบาทนำของจีนซึ่งเรียกว่านำเด่นกว่าโลกตะวันตกในแอฟริกาอย่างเงี้ยการ
ครับ
อืม
เข้าไปปล่อยเงินกู้ราคาถูกบทบาทของจีนในปากีสถานในในศรีลังกาอะไรเงี้ยคือเราเห็นของพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเบอร์เบอร์หนึ่งเริ่มรู้สึกว่าเบอร์สองและเบอร์สามเริ่มเริ่มขยับเข้ามาใกล้ตัวเองมากขึ้นใกล้ตัวเองมากขึ้นถามว่ามันถึงจุดที่จะแบบโอ้โหท้าทายแบบเรียกว่าอ่า
ลดต้นคอไหม
เทียบ
อืมอืม
เออก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
อืม
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยในเชิงเทรนด์หรือ
ครับ
trajectory หรือแนวโน้มเนี่ยมันเห็นแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป
อืม
แกประหว่างเบอร์เบอร์สองมันมีแต่หดเล็กลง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 ถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้มันอาจจะถึงวันที่เบอร์สองหรือเบอร์สามเนี่ยมันเข้มแข็งจนเบอร์หนึ่งอาจจะหยุดลำบากนะ
ครับ อืม ครับ
ผมว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนไม่
อืม
อืม
ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดไม่ใช่ประเด็นนะแต่เทรนด์น่ะมันเป็นลูกตุ้มที่มันสวิงกลับ
อืม
จากภาวะที่มันเคยมีโลกแบบถ้าพูดในภาษารัฐศาสตร์คือโลกขั้วเดียวใช่ไหมครับ unipolar
อืมครับครับ
นะ กลับมาสู่โลกที่มันเป็น
ครับ
multipolar world มีมีแกนมีขั้ว ย่อย สอง สาม สี่ ห้า หกนะ แล้วความท้าทายที่ทำให้เบอร์หนึ่งเริ่มรู้สึกหวั่นไหวมากๆจริงๆก็คือเบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่หรือเบอร์สองกับเบอร์สี่หรือเบอร์ห้าเนี่ยมันเริ่มคุยกันเองมากขึ้นละ
อืม
มันเริ่ม
อืมครับ
มาร่วมกันแล้วก็วางใช้คำว่าเป็น infrastructure ในหลายๆมิติ มาก
แล้วก็วางยุทธศาสตร์ร่วมกัน
ใช่
อืม ครับ ครับ
One Belt One Road เป็นต้นนะครับหรือว่าสิ่งที่มันสำคัญมากก็คือเรื่องการหันไปเป็นผู้ส่งออกอาวุธนะ เรื่องของการจะมาใช้ค่าเงินที่ไม่ใช่ดอลลาร์ในการเทรดพลัง เนี่ย
อืม
อืม
ของพวกนี้เป็นเรื่องซึ่งยิ่งใหญ่และยังมาถึงเรื่องการส่งดาวเทียมที่จะสร้างระบบที่ไม่ต้องพึ่งระบบ
ครับ
จี พี เอส ของโลกตะวันตกเนี่ยคือ infrastructure พวกนี้มันถูก
อืม
decoupling แล้วนะในระดับหนึ่งแล้วนะแล้วพอมันถูกวางไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย มันก็ทำให้เบอร์สองหรือเบอร์สามเบอร์สี่อะไรเงี้ยอยู่ในฐานะที่พร้อม ที่จะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาหรือเล่นตามกฎ
อืม
หรือต้อง agree ตามกฎใดๆที่เบอร์หนึ่ง
อืม ครับ
เขียนอีกต่อ
โอ้โฮ ครับเอิร์ธครับ
อ่า
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
ฟังฟังพี่ต้น ฟังพี่ต้นพูดถึงตรงนี้ฮะ ในฐานะที่ เอ่อ เป็นหนึ่งในคนที่ทำนวัตกรรมนะ แล้วพี่ว่าสิ่งที่เอิร์ธเดินมาในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา พี่ว่าก็ ก็อาจจะเริ่มต้นจากจุดที่เรามอง globalization เรามอง trend innovation ที่เป็น way เดียวกันแบบนี้เนาะ พอมาถึงจุดปัจจุบันเนี้ย
อืม
เออ ฟังพี่ต้นพูดมา เอิร์ธรู้สึกยังไง หรือปรับตัวในเชิงธุรกิจเอิร์ธยังไงบ้าง ครับ
ผมว่ามันถ้าถ้าถอดเป็นภาษาง่ายๆแบบไม่ใช่การเมืองนะพี่ก็คือเราเราจะเรียนรู้จุดแข็งของเราใหม่
ครับ
เออคือเราเคยบอกว่าถ้าอยากสำเร็จต้องทำอย่างนี้สิอ่าสมมติอยากสำเร็จก็ดูดิเนี่ยขายยาแบบ
อืม อืม
แบบเขาสิหรืออยากสำเร็จก็ทำเหมืองแบบเขาสิอะไรอย่างเงี้ยตัดไม้ทำลายป่าเหมือนเขาสิซึ่งไม่ได้ผิดนะครับมันมันมันก็มันก็ทำได้ถ้าเกิดเราเลือกผมว่ายุคนี้คนคนคนในในเจนเจนเอิร์ธเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เชื่อว่าทำแบบเดิมแล้วมันจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมคือมันอาจจะเกิดผลกระทบแบบอื่นๆนะครับอย่างช่วงนี้ผมมีคุยกับ
อืม อืมอืม
เอ่อพม่ากับลาวอ่า
ครับ อ๋อครับ
สองสามประเด็นผมเอามามาต่อมาต่อเรื่องเรื่องนี้ผมว่าอย่างพม่าพี่ต้นก็คืออาการหนักช่วงนี้ คือมัน มันมันต้องแยกอ่ะคือมันอาจจะไม่ได้แยกจากประเทศกับประเทศเนาะมันคือแยกจากเรื่องภายในของตัวเองด้วยคือทหารกับไม่ทหารเนี่ย
ครับ
ทีเนี้ยคือแต่ก่อนมันเคยอยู่กันได้แต่พอเวลามันผ่านไปเนี่ย อำนาจใหม่อำนาจเก่าเนี่ยมันเกิดขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วแต่คนรุ่นรุ่นเก่าเขาอาจจะยังไม่ได้รับการทรีทเมนต์ที่ดีเพียงพอเพราะฉะนั้นมันก็ยัง ยื้อยื้อยักยักกันอยู่แต่ว่า movement ของคนพม่านี้คือแบบเขากำลังจะหาคู่ใหม่มากกว่าที่ผมเจอนะคือแต่ก่อนเขาก็มีคู่ของเขาอยู่แล้วแหละคู่คู่รักของเขาเนี่ย
อืม ครับ
แต่ตอนนี้เขาก็กำลังมาผูกมิตรกับคนอื่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะหนึ่งที่ผมเห็นก็จะเป็นในมุมของ finance นะครับซึ่งมันก็ขับเคลื่อนทางประเทศมันก็คือเรื่องเงิน แต่เขาก็จะไม่อยากให้เงินมันขับเคลื่อนแบบเก่าแล้วมันต้องขับเคลื่อนแบบใหม่ที่เขาก็เข้ามาในประเทศเรามากขึ้นหรือแม้กระทั่งลาวซึ่งเราก็เข้าใจว่าคนลาวเนี่ยอาจจะ ชอบชอบเก็บเงินดอลลาร์นะทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า ขอขอแลกเป็นดอลลาร์เก็บไว้แล้วกันคือสกุลเงินของเขาเองก็ไม่ใช้กันของเขาเคยมี
อืม
buddy กันแบบนั้น
ครับ
แต่ถามว่า the new หลักตอนนี้คือแบบอ่ะเราผมรู้ข่าวนี้เพราะมันเรื่องน้ำมันน้ำมันจะไม่มีมีเพื่อนผมมาเมืองไทยบอกขับรถเกือบจะไม่ถึง เพราะว่าไม่มีน้ำมันให้เติมแล้วแล้วมีตังก็เติมไม่ได้เพราะคนไม่รับเงินแบบแบบเดิมแล้วต้องการต้องการแบบดอลลาร์ซึ่งก็แบบ
อืม
เฮ้ยทำไมวะทำไมคุณคุณก็มีสกุลเงินแต่ว่า คุณคุณคุณจะรับดอลลาร์มากขึ้นเนาะซึ่งอันนี้มันก็ก็เกิดขึ้นอยู่ในรอบๆเราซึ่ง ถามว่าพอมันเกิดอย่างเงี้ยขึ้นนะครับคน local ซึ่งอาจจะเป็นแบบ เออเป็น entrepreneur หรือว่าเป็นแบบลูกคนมีกระตังอะเนาะเขากำลังตั้งคำถามกันเยอะว่า เฮ้ยถ้าเราจะไม่ไม่อยู่กับแบบเดิมๆเนี่ยมันมันมันทำอะไรกันดีเนาะ จะไม่อยู่กับสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หรือที่ประเทศเขาทำมาตลอดเนี่ยเขาจะทำอะไรได้ซึ่งเทคโนโลยีอ่ะมันดันทำให้เรื่องพวกนี้มันมาเจอง่ายขึ้นคือสมมติมัน
อืมอืม
มันมันมีใครอยากทำอะไรขึ้นมา ปุ๊บแป๊บเดียวมันหากันได้แล้วแต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องส่งทูตไปเจรจา การค้าระหว่างประเทศต้องแบบบินข้ามโลกไปเจรจาธุรกิจกันแต่ยุคนี้คือดั่งใจเลยฮะอยากได้อะไรปุ๊บปั๊บสามวันนัด network community ประชุมผ่านซูม
อืม
คือเราเราเราไม่ต้องทำแบบเดิมแล้วก็ได้ซึ่งซึ่งผมกับเนี่ยที่ที่พยายาม work กับเอ่อทั้งทางฝั่งพม่าแล้วก็ฝั่งลาวมันอยู่เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า ประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้าพูดใน common นะนะก็คือเขาไม่อยากใช้ทรัพยากรเดิมอีกแล้ว นะครับคือถ้าถ้าทรัพยากรเดิมมันก็จะตีความหมายได้สองอย่างคือไม่ได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเดิมอย่างเช่นลาวเนี่ยชัดเจน คือไม่ได้อยากใช้ทรัพยากรธรรมชาติเดิมแล้วอยากจะหา ไอ้ตัวใหม่ขึ้นมาที่มันจะสามารถทำให้เขาไม่ต้องไป coupling กับแบบเก่าๆได้นะครับหรืออย่างพม่าเนี่ยเขาต้องการ
อืม อืม
new partner แล้วที่ไม่ใช่ partner เก่าๆที่พาเขาวนอยู่ใน loop เก่าๆแล้วก็ต้องเป็นแบบเก่าๆอันนี้มันก็เลยจะเห็นเอ่ออย่างใกล้ๆตัวเราเนี่ยที่เขามองประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ connection ตรงนี้ คือตอนนี้จะไปพม่าจะเป็นศูนย์กลางก็น่าจะยากคือจะเข้าออก ยังไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่าหรือ
อ่า
even ลาวที่เข้าไปแล้วเหมือนไม่มีความหวังในในทรัพยากรแล้วเนี่ยประเทศไทยเลยมี
อืม ครับ
positioning ที่น่ารักมากตอนนี้มีนักธุรกิจนะครับนายธนาคารคนที่ดูแล Family Office ต่างๆในพม่าและลาวเข้ามาในไทยเยอะเพื่อผมคิดว่าเขากำลังมาจับอะไรกันใหม่ และผมว่ามันก็เห็นได้ชัดหนึ่งในมุมเราที่เป็น tech startup tech entrepreneur ละกันนะครับ ผมว่า tech เรานำนำเขาอยู่ในหลายๆส่วนนะครับการศึกษาของเรานำเขาอยู่ในหลายๆส่วน การด้านสุขภาพเรานำเขาหลายๆส่วนท่องเที่ยวอาจจะพูดยากเพราะว่าช่วงนี้มันก็ ซึมกันหมดนะครับแต่ว่าเขาคงต้องการมาหาเทคโนโลยีอะไรบางอย่างใหม่ๆเพื่อกลับไปสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆในตัวเขาเพื่อสร้าง
ครับ
growth ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือที่เอิร์ธเห็นนะครับพี่ในในในประเด็นนี้ครับผม
โอ้ขอบคุณ ต้นกับเอิร์ธมากเลยนะครับเราเราเราเริ่มต้นนะครับ เอ่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับจากเอ่อ สามมุมนะครับที่อาจจะชวนทุกคนนะครับชวนน้องต้นน้องเอิร์ธคิดต่อด้วย นะครับมุมที่หนึ่งเนี่ยคือ
อืม
เห็นด้วยเลยที่เห็นด้วยน้องๆสองคนเห็นด้วยกับต้นมากเลยนะครับว่าเอ่อเทรนด์ของโลกเนี่ยในยุคประมาณสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของของโลจิสติกเรื่องของ supply chain ที่ จุดต่อจุดนะครับแล้วก็ทุกคนไม่จำเป็นต้องทำให้มันครบ chain นะครับแต่ว่าวันที่มันเป็น globalization เนี่ยมันต่อจุดทุกอย่างได้เนี่ย แล้วก็
อืม
คนที่คุมเกมนะครับก็คือคุมทุกอย่าง นะอันนี้อันนี้ชัดเจนมันเลยเป็นที่มาว่างานวิจัยการศึกษาในเชิง optimization ในเชิง operational research แบบ เอ้ยจุดต่อจุดคุณต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันเป็นจุดที่มันนำมากและ
อืม
พอมันพอมันเป็นภาพแบบนี้ครับมันจะเป็นภาพของการ coupling นะครับถูกไหมมันคือการมันเป็นภาพของการ coupling ที่ทุกคนทุกประเทศเนี่ยมัน coupling กับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดต่อจุดต่อจุดกันไปเรื่อยๆและผลสุดท้ายก็จะมีผู้นำเดี่ยวสักหนึ่ง หนึ่งประเทศนะครับหรืออาจจะมี deep state มีอะไรบางอย่างที่ control ทุกอย่างเพราะมองเพราะเพราะเขาสามารถใส่สมการทุกอย่างได้หมดนะเนาะต้นเนาะ นะครับว่าต้นประเทศต้นทำเท่านี้ประเทศเอิร์ธทำเท่านี้ประเทศอาจารย์โอทำแบบนี้นะครับแล้วมัน
อืม
coupling กันแบบนี้เนี่ย มันมันเห็นทั้งหมดแล้วมันพอ ผลสุดท้ายอ่ะ คนที่เอาของที่เป็น final product เป็นคนไปขายเป็นคนทำ marketing อ่ะมันก็มันคือคนที่ take all อันนี้พูดตามตรงนะครับและคนที่คุมระบบการเงินของโลกมันก็ยิ่ง
อืม
take all เข้าไปใหญ่เพราะผลสุดท้ายเงินก็อยู่กับเขานะฮะ
อืม
อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะแต่ว่าประเด็นที่มันเดินประเด็นที่สองเนี่ยนะครับนั่นก็คือสิ่งต่างๆพวกนี้มันเริ่มที่จะ decoupling มากขึ้นถูกไหมต้น นะเพราะว่าเออมันเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้ามันก็เริ่มรู้สึกเอ้ยจริงๆมันก็การแข่งขันก็เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับแล้วทุกคนก็คงคงต้องรู้สึกแหละนะครับว่าเอ่อไม่มีใครอยากทำมากและได้น้อยถูกไหมหรือทำมากแล้วมันได้มากนิดเดียวอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเอ่อประเด็นต่างๆพวกนี้มันก็เลยเกิดขึ้นแต่จุดที่มันน่าสนใจที่ที่ว่าเอิร์ธมาต่อจากต้นได้เยอะเลยคือจากที่มัน coupling กันตอนนี้มัน decoupling แต่จุดที่มันน่าจะเดินต่อไปน่าจะเป็น opportunity โอกาสของประเทศไทยคือคำว่า recoupling ว่ะต้น <laughs> มันมันมันเริ่มที่ถูกไหมตอนแรกมันเกี่ยวกันเป็นแบบนี้เลยนะตอนนี้มันเริ่มหลวมออกมาแต่มันจะแบ่งเป็นสองขั้วเป็นอะไรเราไม่รู้แหละแต่ตอนเนี้ยมันมีมันมีประเทศต้นบริษัทเอิร์ธประเทศดรโอประเทศหลากหลายคนที่มันทุกคนมันมันมันหลุดมาค่อนข้าง stand alone ค่อนข้างเยอะแต่ว่าสิ่งที่ประเทศไทยควรคิดในมุมมองพี่นะคือและเราจะเอาจุดเด่นอะไรที่เนี้ยคือ magnet ของประเทศไทยถูกไหมครับในการที่จะดึงพวกนี้เข้ามาแล้วบอกว่าเฮ้ยมา recoupling กับพวกเรานะซึ่งถ้าในในมุมมองพี่นะเดี๋ยวอาจจะให้ต้นกับเอิร์ธแชร์ต่อนะพี่ยังมองว่าเอ่อเรื่องของเรื่องของ green นะครับเรื่องของ tech ที่มันมัน more greener แล้วก็เอาคำว่า well-being เข้าไปจับเนี่ยต้นพี่ยังมองว่าคำสองสามคำเนี้ยมันจะเป็นคำที่ถ้าประเทศไทยชูขึ้นมีชูคำนี้ magnet นี้มาเด่นๆนะพี่ว่ามันน่าจะดึงดึงเอ่อ recoupling อะไรบางอย่างหลากหลายได้เยอะมากเพราะว่าถ้าเรา positioning ตัวเองคล้ายๆเดิมในเชิงของ mass production ผลิตเยอะๆเราไม่มีทางสู้เวียดนามได้นะต้นเห็นไหม
อืม
ครับ
หรือไม่มันเราจะเอาอะไรไปแข่งกับอินเดียนะเอิร์ธเนาะนะฮะแต่หรือแม้กระทั่งเฮ้ยถ้าเราเอาแบบ very high technology ไปแข่งนะเอิร์ธแบบสูงๆเลยนะพี่ว่ามันก็มันก็อาจจะไม่เต็มไม้เต็มมือที่คนไทยจะแข่ง
อืม
อ่าอ่ะ
อืม
เอิร์ธกับต้นต่อยังไงได้บ้าง magnet ตัวนี้เออเราดึงอะไรได้บ้างมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราทำเรื่องเรื่องเรื่อง sustainable sustainability ได้นะ
ครับ ขออ่าความเห็นตรงนี้ครับ ผมว่าน่าสนใจนะครับ มุมมองพี่โอที่บอกว่า โอเค recoupling เนี่ย แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องเรื่อง sustainability well-being นะครับ ผมมองว่าอันนี้สืบเนื่องจากที่เมื่อกี้น้องเอิร์ธเล่าให้ฟังนะ
ครับ
ว่าประเทศไทยเนี่ยมันมันมันอาจจะต้องมองในสองเลเวลนะเลเวลหนึ่งก็อย่างที่เมื่อสักครู่พี่โอพูดแล้วว่า
ครับ
เราเอาอะไรไปจับคู่กับเขาอ่ะคิดง่ายๆเลยนึกว่ามีห้องเรียนหนึ่ง
อืม
classroom แล้วก็อยู่ดีให้ครูก็ให้มาเต้นรำอะไรกัน แล้วก็ทุกคนเต้นเดี่ยวกันนะแล้วใครจะมาจับกับเราใช่ไหมเราเราเต้นเก่งหรือเปล่าเราแบบรูปร่างหน้าตาดีหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ครับ
เราก็ต้องเอาเอาเอา
อืม
qualification พวกนี้มามา attract เขา อันนี้เป็นหนึ่ง level อีกอันนึงอันนี้จากที่น้องเอิร์ธพูด
ครับ
อันนี้ผมว่าน่าคิดมากก็คือ เราเป็น ในเชิงการจับคู่อย่างเงี้ยเรื่องหนึ่งนี่คือคือที่เมื่อกี้พูดแต่ว่า ตัวเราเองเนี่ยมันมีความได้เปรียบในเชิงหลายๆอย่างในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เรื่องอะไรต่างๆนานาซึ่งมันอยู่ตรงกลางของภูมิภาคนะครับแล้วก็เราเป็นประเทศซึ่ง มีภาพลักษณ์ทางวัฒนธรรมซึ่งค่อนข้างที่จะ welcome
Welcome ยิ้มแย้ม
ครับเรา welcome เราเราชอบมากที่สุดเลยก็คือการเป็นเจ้าภาพอ่ะแต่ว่าเป็นเจ้าภาพแล้วเราได้ประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้แต่เราชอบเป็นเจ้าภาพ
อืม อืม ชอบชอบมากเลยอืมอืม
กับที่เรา อันนี้เราชอบที่สุดอ่ะยิ้มแย้มที่สุดเนี่ยเราชอบ
อืมอืม ครับ
ซึ่งก็โอเคไม่ว่ามันจะดีมันมันจะมันก็ต้องมีดีและไม่ดีบ้างแต่มันมีมุมที่ดีแน่นอนปฏิเสธไม่ได้
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบวกกับประเด็นซึ่งเมื่อกี้น้องเอิร์ธกล่าวก็คืออย่างเช่นน่ะเรื่องเรื่องของ
อืม
tech เรื่องของผมใช้คำว่าเป็นเป็นเหมือน infrastructure ในเรื่องต่างๆละกันนะครับในเรื่อง communication ในเรื่องของการเป็นที่อยู่การจะมาเป็นตัวกลางเป็น host ในการ meeting เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราดีมาก
อืม
ทั้งในเชิง
ครับ
ในเชิง physical และในเชิง soft นะไม่เดี๋ยวจะไปเรื่อง
อืม
อืม
soft power อะไรอีกแต่ว่าเราเราโอภาปราศัยนะเราเป็นประเภทแบบรู้วิธีที่จะเข้ากับคนต่างๆนานาคนเขาไม่ถูกกันเราก็เป็นตัวกลางได้ค่อนข้างจะดีอะไรแบบเนี้ยคือผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นการ
อืม
coupling หรือมา recoupling ครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองยังไงเนี่ย
อา
มันต้องการ terrain อ่ะใช้คำนี้แล้วกันมันต้องการพื้นที่อะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งเหมาะสมทั้งในเชิง infrastructure ทั้ง physical ทั้งบรรยากาศทั้ง legal ทั้ง financial ทั้งทุกๆอย่างเนี่ย
อืม
ให้มันกลายเป็น terrain ยังนึกคำที่ที่ดีกว่านี้ไม่ออกนะแต่ ว่า
Safe zone safe zone
อ่าจะเรียกว่ามันเป็น มันเป็น safe zone มันเป็น bubble มันเป็นแพลตฟอร์มหรืออะไรก็ได้นะครับผมว่าตรงนี้เป็นเรื่อง
ครับ
อืม
สำคัญนะครับแล้วก็ ถ้าเราทำได้มันก็จะเป็นอีกหนึ่ง position ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าการอยู่ๆซึ่งคนเมื่อก่อนเนี่ยสมมติหกสิบคนใน
อืม
classroom เนี่ยในห้องเรียนเนี่ยมันเคยกอดกันเป็นก้อนก้อนเดียวนี่คือโลกในยุค
อา
ขั้วเดียว
อา
ยุค coupling ตอนนี้มัน
อาอา อา
decoupling เป็นสองหรือมันอาจ de เป็นสี่เป็นห้าหรือทุกคนหรือทุกคนเนี่ยปลดพันธนาการหมดเลยกลายเป็นหกสิบอยู่
อา อาเออ
การที่จะต้องกลับมาฟอร์มตัวกันใหม่เนี่ย มันใช้เวลา มันใช้การดูเชิง มันใช้การเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันใช้การเจรจาประนีประนอมเจรจาเพื่อจะหาผลประโยชน์ร่วมกันแบบใหม่
อืม ครับ
ซึ่งมันใช้เวลาและต้องการบรรยากาศที่เหมาะสม
อืม
นะครับประเทศไทยเนี่ยอย่างซึ่งอันนี้พูดถึงตรงพี่โอก็คือเราคงไม่ได้มีเทคโนโลยีซึ่งล้ำโลกขนาดนั้นมีอยู่ไม่กี่อย่างเหมือนกันแต่ไม่ได้เด่นขนาดนั้นถูกไหมฮะ
ครับ อืม อืม อืมอืม
ครั้นที่เราจะมาบอกว่าฉันจะเป็นโรงงานของโลกผลิตทุกอย่าง
อืม
โอ อี เอ็ม มันก็จบแล้ว
มันก็จบแล้ว
อืม
บางครั้งเนี่ยดูเหมือนว่าถ้ามองจากมุมซึ่งเมื่อกี้ลองแชร์ดูเนี่ย
อืม
แต้มต่อหรือ advantage ของเราเนี่ย มันอยู่ที่การเป็น host เหมือนกันนะอันนี้มองกลับไปอย่างพื้นฐานดั้งเดิม
อา
แล้วพอคุณเป็น host เนี่ย
แหม
โอเคคุณก็จะต้องแบบ welcome ต่างๆแต่คุณก็มีอิทธิพลบางอย่างที่จะ set agenda
อืม
เซต
อืม
ปาร์ตี้ที่จะมี conversation ระหว่างกัน คุณชี้นำประเด็นได้
อืม
คุณชี้นำได้ว่าเฮ้ยสองคนเนี้ยอย่าให้มันคุยกันเลยให้มันไปคุยกันตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาคุยตรงนี้แต่อย่างที่
อืม เออ
ตอบโจทย์ผลประโยชน์ของคุณมากกว่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นเกมกล
ครับ
ทางการทูตชั้นเชิงทางการทูตซึ่งคนไทยไม่ว่าจะดีจะอะไรประวัติศาสตร์ของเราก็คือโชว์ว่าเราก็เป็นคนที่มีกลิ่นในเรื่องนี้อยู่พอสมควร นะผมว่านี่เป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งซึ่งเป็น
นะ
positioning ซึ่งซึ่งน่าจับตามองนะครับของไทยภาวะ
ได้ครับ
recoupling อ่ะครับผม
สุดยอดครับ เอิร์ธครับ เราเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีฮะ พี่พี่ต้องฝากเอิร์ธปิดรายการแล้วต้องฝากเอิร์ธคิดว่าวันเสาร์หน้าเนี่ย
<laughs>
เอิร์ธจะต้องมา lead ประเด็นนี้แหละว่า เฮ้ย เราจะ renew coupling แบบไหนในแบบรุ่นใหม่ๆ
อืม
ที่มันมีเทค
อืม
น้ำจิ้มเล็กน้อย มีความเป็นเจ้าภาพแบบไทยๆอีกสักกลุ่มหนึ่ง
อืม
อ่าอย่างนี้
อืม <chuckles>
renew coupling นะเอิร์ธ อ่า เอิร์ธ
ครับ
sharing อะไรหน่อยครับ ปิดรายการครับ
ได้
เชิญฮะ
โอ้โห พี่ให้ผมแบบสิบห้าวิเลยเนี่ย <laughs> ก็ก็
เออ เอาเลย
ก็ ก็ ผมคิดว่าช่วงนี้เราเปิดหูเปิดตาไว้ให้ ให้เยอะนะครับ ท่านผู้ฟังทุกคน
อืม
แฟนรายการทุกคนว่า เอ่อ the, the new wave is coming เนาะ เรา เรากำลังจะออกจากช่วงที่มันมืดที่สุด แบบในรอบ สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย แต่ เราจะมาหาแสงสว่างที่ไหนนะครับ เรา เราคงอาจจะหายากเนาะ
ครับ
เพราะว่าทุกที่มันก็มืดหมด
อืม
ก็เราก็ต้องกลับมามอง localization local base ของเราแหละ ว่าตรงนี้ที่เรายืนอยู่เรามี มี มี life source อะไรบ้าง ที่จะใช้เป็นหนึ่งขาเวลามันเนี้ยมีคนเขาอยากจะมาต่อแล้วเนี่ย เราจะได้พร้อมมากที่สุดนะครับ ก็เหมือนคลินิกปรึกษาชีวิตคู่ยังไงก็ไม่รู้พี่นะ
ครับ นั่นเลย โอเค ได้ครับผม
นะ
ก็สำหรับวันเสาร์วันนี้ครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ เราสามคนขอลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยววันเสาร์หน้าครับ เรามาฟัง Renew Coupling กันครับ ที่จะเดินหน้า
อืม
toward sustainability ของไทยและของโลกครับ วันนี้โอต้นเอิร์ธลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ